ในช่วงนี้ ผมจะได้สนทนากับ ประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารตำบลท่าเคย คุณวันสุรีสุวรรณรัตน์ ในประเด็น กะปิท่าเคยวิถีชีวิตชุมชนอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี สวัสดีครับคุณวันสุรีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชาญวิทย์ค่ะ
อ่านจากข้อมูลแล้ว อ่านจากข้อมูลแล้วตรงจุดนี้เป็นจุดที่ ทำกะปิกันเป็นเวลามายาวนานเลยใช่ไหมครับคุณวันสุรีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยาวนานมากตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษค่ะ จากรุ่นทวดสู่รุ่นทวด
อ๋อ
ทวดของทวดของทวดอะค่ะ คงหลายปีแล้วค่ะ
โอ้โห
นับ 200 ปี
ครับผม
ค่ะ
ฮะ
ทำทุกปีนะคะทำตลอดมาทุกปี
แล้ว ครับหมายถึงว่าทำทุกเดือนหรือว่าทำเป็นจังหวะช่วงแต่ละช่วงของปีครับ
จังหวะช่วงที่มีกุ้งค่ะ เป็นฤดูค่ะ
อ๋อ
ฤดูที่มีกุ้งเคยของที่นี่ก็จะประมาณเดือนพฤษภาถึงตุลา
ฮะ
เดือนที่มีมากที่สุดก็มิถุนากรกฎาประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ว่าทุกเดือนมีนะฮะพฤษภาถึงตุลานะฮะ มีมากก็มิถุนากรกฎานะฮะ
ค่ะพฤษภาถึงตุลาแต่บางก็อยู่ที่บางวันบางเดือนอยู่ที่ เขาเรียกว่าหน้าหัวน้ำหรือว่าอยู่ที่บรรยากาศอากาศฝนตกหรืออะไรต่อมีอะไรค่ะ
อืม
มันอยู่ที่บรรยากาศด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะที่จะได้มากได้น้อยค่ะ
คือพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับที่ที่ เราจะ สามารถหากุ้งมาได้ง่ายด้วยใช่ไหมครับคุณวันสุรีครับ
ใช่ค่ะอยู่ในอ่าวบ้านดอนค่ะ บริเวณปากคลองท่าเคย บริเวณอำเภอท่าฉางค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้ววิธีที่เราจะเอากุ้งเคยมาทำนี่ทำยังไงบ้างครับคุณวันสุรีครับ
วิธีหาก็ชาวบ้านจะได้มาสองทางค่ะ คือทางหนึ่งเป็นวิธีหาแบบ
ครับ
ธรรมชาติก็คือ ใช้อวนรุน ใช้เรือที่ผูกอวนรุนไว้ข้างหน้าค่ะ แล้วขับเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนให้กุ้งเข้ามาในอวนนะคะ
อืม
ก็ล่องเรือกันทั้งคืนนะคะ <laughs> ค่ะ
อืม
อันนี้ใช้น้ำมันเยอะ แต่อีกแบบหนึ่งก็คือชาวบ้านจะเอาทางจากไปปักก็เรียกว่าปักช้อน เพื่อให้เป็นตัววีให้รูปตัววี
ฮะ
เวลาน้ำไหลไปทางหางช้อน กุ้งก็จะไปออกตรงปากทางตรงปลายทางค่ะ ก็จะมีอวนที่เขาผูกไว้ตรงทางออกค่ะ กุ้งจะเข้าไปอยู่ในหางอวนค่ะ เขาเรียกหางช้อนปี
อืม
ค่ะ
นี่คือการได้กุ้งเคยมานะฮะ
ค่ะ
แล้วเราต้องเอามาทำอะไรต่อเนื่องครับ
จากนั้นก็ทำกรรมวิธีคือทำล้างแล้วคัดแยก ล้างคัดแยกขยะคัดแยกลูกปลาคัดแยกให้หมดให้เหลือแต่กุ้งล้วนๆค่ะล้างมาเสร็จจากทะเลเลย
ครับ
แล้วก็มาเก็บตกวันรุ่งขึ้นก็มาเก็บตกมาล้างทำความสะอาดอีกครั้งก่อนเอาไปตาก ค่ะเมื่อก่อนนี่ชาวบ้านจะตากแบบธรรมชาติก็คือตากบนแคร่ไม้ไผ่เอาตาข่ายสีฟ้าฟ้ารองแล้วก็ตากจนกว่าจะแห้งอะไรค่ะแดดก็บางวันแดดออกดีบางวันก็ฝนตกบางวันก็มืดอะไรเงี้ยไม่เสมอ
ฮะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้การช่วยเหลือสนับสนุนจากภาครัฐ
ฮะ
ก็คือเขาสนับสนุนเครื่องมือในการตากก็คือตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ จากพลังงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะกับ
ฮะ
ตู้อบแบบโรตารี่ค่ะเป็นเครื่องตากกะปิแห้งแบบโรตารี่ตัวนี้จะเป็น
อืม
ของวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีโดยคุณ ดร.ธวัชชัยลิ้มสุวรรณเป็นผู้ออกแบบค่ะ แล้วก็ได้รับงบประมาณจากกระทรวงอวค่ะแล้วก็สถาบันไทยเยอรมันค่ะแล้วก็ของ
ครับ อ๋อ
คณะกรรมการของ การศึกษาค่ะกระทรวงการศึกษาค่ะของอาชีวศึกษาใช่ค่ะ
ครับผม คือต้องให้ผ่านการตากแห้งก่อนอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะต้องตากแห้งให้ตัวกุ้งแห้งหมาดๆไม่ได้แห้งเกล็ดนะคะแห้งหมาดๆแล้วก็เอากุ้งมาตำใส่ครกตำใส่เกลือค่ะ
อืม ครับ
ใส่เกลือที่มีสัดส่วนที่ชาวบ้านเขานั่นก็ประมาณกุ้ง10 กิโลต่อเกลือ1 โลประมาณนี้ค่ะเพราะว่าต้องการให้มีความเค็มหน่อยนึงไม่งั้นเนี่ยจะรักษาเนื้อกะปิได้ไม่นาน
ฮะ
ค่ะ
ฮะ แล้วที่เขาบอกว่าเป็นวิธีการเก่าแก่เลยที่ใช้คำว่าเคยขัดน้ำนี่
ค่ะ ค่ะค่ะนั้น
เขาทำกันยังไงครับ
ดังนั้น ค่ะคือเราเวลาตำเราตำสองครั้ง ครั้งแรกคือเอาตัวกุ้งมาตำกับเกลือให้ตัวมันหักหักก็เรียกภาษาบ้านๆก็เรียกสีหักคอค่ะให้ตัวมันหักหักนิ่มๆให้เกลือได้เข้าไปแล้วก็
ฮะ
ใส่ถังหมักไว้วันสองวันสามวันที่แดดดีๆก็เอาออกมาตาก ค่ะตอนออกมาตากนี่กุ้งจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มสีอมชมพูส้มๆอะไรเงี้ยสวยแล้วตากให้แห้งให้แห้งสนิทอีกวันนึง
ฮะ
ค่ะแต่ถ้าตากด้วยตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์คือเครื่องตากแห้งแบบโรตารี่จะลดเวลาไปเกินครึ่งอะค่ะ แล้วก็ตากให้แห้งให้แห้งเสร็จแล้วก็มาตำอีกครั้งนึงก็เรียกตำละเอียดค่ะหรือตำเนียนจากนั้นก็คือเข้าสู่กรรมวิธีโบราณ
ฮะ
ก็เป็นกรรมวิธีที่ทำให้กะปิอร่อยแล้วก็มีอายุการเก็บที่ยาวนานเก็บได้ 2-3 ปีก็ไม่เสียถ้าอยู่ในถังในโอ่งในอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็และรสชาติกะปิก็ดีขึ้นนะคะรสชาติที่จะเอาไปปรุงรสก็อร่อยขึ้นดีขึ้นอันนั้นเขาเรียกว่ากรรมวิธี
ฮะ อืม ฮะ ครับ
กะปิขัดน้ำภาษาที่นี่ก็เรียกเคยขัดน้ำ ก็คือเอากะปิที่ตำครั้งที่สองที่ละเอียดแล้วมาใส่โอ่ง
ฮะ
ใส่โอ่งให้แน่นเลยค่ะโอ่งแล้วแต่ขนาดตั้งแต่1 กิโล2 กิโล5 กิโล50 กิโล100 กิโลก็แล้วแต่ถ้ามีกะปิมากน้อยเท่าไหร่ก็หาบรรจุภัณฑ์ที่มันพอดีค่ะแล้วก็อัดให้แน่นถึงปากโอ่งปากไห
ฮะ
ก็ขัดด้วยใบตาล ใบตาลคือมันจะหนาค่ะมีความหนาแล้วก็เหนียวแน่นแล้วอยู่ได้นานไม่ผุ ขัดให้แน่นตรงปากอะค่ะเพื่อไม่ให้
ครับ
สิ่งต่างๆลงไปในเนื้อกะปิแล้วก็ น้ำในเนื้อกะปิที่มีอยู่ในเนื้อกะปิมันจะได้ขึ้นมาอยู่ปากโอ่ง ขึ้นมาเป็นอยู่ปากโอ่งค่ะแล้วก็
ฮะ
พอขึ้นน่ะน้ำนั้นน่ะเขาเรียกว่าน้ำเคยค่ะเอาไปทานได้
อ๋อ
เป็นสิ่งที่คนเขาค้นหาเขาชื่นชอบค่ะ
พื้นที่ พื้นที่อื่นๆทำแบบนี้ไหมหรือว่าทำเฉพาะที่นี่ครับ
ที่อื่นเขาก็มีนะเขาคิดว่ามีเพราะแต่ที่นี่น่ะทำตั้งแต่บรรพบุรุษเขาจะที่นี่จะมีต้นตาลเยอะไงฮะแล้วก็ชาวบ้านก็กลุ่มทำกะปิเขาก็ทำกันเยอะกลุ่มทำนาเขาก็มีนาข้าวมีต้นตาลมีอะไรเงี้ยแล้วกลุ่มทำนาเขาไปซื้อกะปิมาเก็บไว้เป็นปีๆแล้วก็เขาก็เอามาตอนไปมาเก็บไว้อะเพื่อให้กินได้ทั้งปีเขาก็ทำวิธีอย่างนี้
อ๋อ ครับ
ก็คือเขาคิดกันเองสมัยโบราณนะคะ
ครับ
ไอเราก็เห็นมาแต่เล็กเราก็ทำต่อกันมาค่ะ
อืม อย่างที่คุณบรรสุรีเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารตำบลท่าเคยเนี่ย ในย่านนั้นยังมีคนอื่นๆทำนอกจากวิสาหกิจนี้ด้วยหรือเปล่าครับคุณบรรสุรีครับ
มีค่ะมีทั้งอำเภอเลยค่ะ
อ๋อ
คนบ้านที่อยู่ริมชายฝั่งของอำเภอท่าฉางทั้งอำเภอเลยค่ะที่อยู่ริมทะเลเขาก็ทำแบบนี้กันค่ะ
อ๋ออ๋อ ครับ ฮะ
แต่ที่ไปทางอื่นเขาก็มีเหมือนขัดน้ำเหมือนกันแต่เขาไม่ได้ขัดในโอ่งเหมือนบ้านเราเขาขัดในกระปุกขายเลย
แล้ว
แต่บ้านเรานี่จะขัดในโอ่งค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วเราขายยังไงครับมีคนทำเยอะแยะหมดเนี่ยครับคุณบรรสุรีครับ
การขายคือทำล่ะชาวบ้านส่วนมากอะที่ทำประมงอะนะคะเขาเป็นผู้ยากไร้ผู้มีรายได้น้อยเพราะว่าปีหนึ่งเขามีรายได้แค่6
ฮะ
เดือนแล้วก็ว่างงาน6 เดือนเลยบางทีก็มีรายได้แค่3
ครับ
เดือนด้วยซ้ำพวกนี้เขาชอบ มีรายได้น้อยเพราะนั้นแล้วก็เขาเดือดร้อนเรื่องเงินพอทำมาได้เขาก็ต้องรีบขายคนซื้อเท่าไหร่ก็ต้องขายค่ะ ก็ทำให้แบบรายได้ของกลุ่มคนเหล่านี้น้อยมาก ค่ะก็เลยเราก็เลยไปส่งเสริมให้เขาทำผลิตภัณฑ์ที่ดีค่ะทำกะปิให้อร่อยทำกะปิให้มีคุณภาพในแล้วก็ในฐานะที่เราเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนเราก็
อืม
นำความรู้นำองค์ความรู้ก็คือการบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐ ขอความช่วยเหลือจากสภาเกษตรกรจังหวัดค่ะแล้วก็ทางสภาเกษตรกรจังหวัดก็จะบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆแล้วก็จัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรระดับตำบลนะคะเอาความเดือดร้อนขึ้นของเราไปว่าเราต้องการอะไรต้องการให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไรอย่างเงี้ยบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆเช่นเราต้องการเครื่องตากก็บูรณาการกับพลังงานจังหวัดจากวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องการองค์ความรู้ก็บูรณาการกับ
ฮะ อืม ฮะ ฮะ ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะ กับหน่วยงานอื่นๆสถาบันการศึกษาอื่นๆค่ะต้องการ ฉลากต้องการบรรจุภัณฑ์ก็ทางอุตสาหกรรมจังหวัดอุตสาหกรรมภาค 10ทางของสสว ค่ะทางหลายๆหน่วยงานค่ะเขาเข้ามาช่วยตามกำลังที่ว่าเขามีงบประมาณอะไรอยู่ที่จะช่วยเราได้
ฮะ
ค่ะ
แล้วงานขายล่ะครับ
แล้ว งานขายตอนนี้คือกะปิเนี่ยทำเท่าไหร่ก็หมดทุกปีเพราะว่า
อ๋อเหรอฮะฮะ
คนเขากินค่ะคนเขากินกันเป็นอาหารประจำบ้านเป็นเครื่องปรุงประจำบ้าน
อืม ครับ
แล้วก็ลูกหลานไปอยู่ไหนเขาก็ซื้อเขาก็ขนกันไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็เราก็รวมกลุ่มกันแล้วเราก็ขายให้ชาวบ้านแหละขายส่งเสริมให้ชาวบ้านขายผ่านออนไลน์บ้างไปขายจัดบูธบ้าง ไปขายที่ตอนนี้ที่หน้าศาลากลางจังหวัดก็มี ตลาดเกษตรกรทุกวันศุกร์ค่ะแล้วก็ไปแล้วก็เวลาจัดงาน
ฮะ
ต่างๆเวลาไปประชุมก็พาติดไปเป็นของฝากเป็นอะไรต่อมีอะไรค่ะ
อืม
แล้วก็สร้างแบรนด์ให้คนรู้จักค่ะ
ครับ
แล้วก็พัฒนากะปิ
อืม
คือให้เป็นกะปิที่อร่อยที่ทำกันแบบทำกันถูกสุขลักษณะค่ะทำกันสะอาดทำกันได้สูตรที่เสมอกันทุกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ไปส่งเสริมค่ะแล้วก็หาบรรจุภัณฑ์ดีๆไปให้ทำฉลากให้เมื่อก่อนก็ใส่ถุงชั่งกิโลเดี๋ยวนี้ก็มีกระปุกมีฉลากได้รู้ว่าเป็นกะปิของใครมีเบอร์โทรติดต่ออะไรต่อมีอะไรอะค่ะ
อ๋อ ฮะ
ก็ทำให้ขายดีขึ้น
เรามีการทำ เรามีการทำทางออนไลน์ประชาสัมพันธ์ด้วยไหมครับคุณวันสุรีครับ
ค่ะ ค่ะ ด้วยค่ะด้วยแต่ยังไม่เก่ง มีเพจค่ะกะปิเพจของ
อ๋อ
Facebook เพจกะปิท่าเคยแต่เราคนทำยังไม่เก่งค่ะเมื่อเช้าก็ทางสตทางอุตสาหกรรมภาค 10มาประชุมกันเมื่อตอนเช้าท่านก็จะมาสอนค่ะทางหน่วยงานก็จะมาสอนเอาคนในชุมชนมาเรียนรู้
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าชุมชนจะทำได้เองทั้งหมด ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ แล้วอย่างสมาชิกของวิสาหกิจชุมชน แปรรูปอาหารตำบลท่าเคยนี่เขาทำงานนี้เป็นงานอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักเลยครับคุณวันสุรีครับ
ของ ทำงานนี้งานวิสาหกิจชุมชนคือเรารวมกลุ่มกันแล้วก็มาผลิตกะปิไหนๆก็ผลิตกันอยู่แล้วใช่ไหมคะรวมกลุ่มกันแล้วก็ผลิตกะปิให้ได้คุณภาพแล้วก็เราในฐานะคณะกรรมการวิสาหกิจก็ให้สมาชิกทำอย่างอื่นด้วยไม่ได้ทำแต่กะปิอย่างเดียวเพราะกะปินี้ปีหนึ่งทำได้ไม่กี่เดือนให้เขามีอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่ม
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
คือชาวบ้านน่ะเขาอาชีพหลักของเขาเลยคือทำกะปิพอหมดหน้ากะปิก็อยู่ว่างๆแล้วออกไปรับจ้างเปิดนากุ้งไปรับจ้างตัดปาล์มไปรับจ้างตัดหญ้าอะไรอย่างนั้นนะคะ
ฮะ อืม อ๋อ ครับ
พอหน้ามีกุ้งเขาก็กลับมาทำอีกเขาอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นช่วงระหว่างที่เขาไปใช้แรงงานเราจะให้เขาผลิตตัวสินค้าอื่นๆที่มาจากกะปิ
ฮะ
ที่มาจากอาหารทะเลของกุ้งกุ้งเราตัวกุ้งก็มีเยอะนะคะมีทั้งกุ้งบ่อมีทั้งกุ้งทะเลตัวใหญ่อะไรเงี้ยให้มาแปรรูปเป็นกุ้งแห้งมั่ง แปรรูปเป็น
อืม
กุ้งหวานกุ้งแก้วเป็นน้ำพริกเผากุ้งอะไรลักษณะอย่างนี้ค่ะเราก็ส่งเสริมให้ชุมชนทำ
ฮะ
ทุกอย่างคือชุมชนต้องทำเองผลิตเองขายเองนี่คือวิธีการของวิสาหกิจเราค่ะแต่ระหว่างทางก็คือว่า
ฮะ
เราให้หาวิธีการที่จะทำให้เขาทำงานได้ เอามาส่งเสริมเขาค่ะแล้วก็กะปิก็แปรรูปเป็นกะปิผง
ครับ
แปรรูปเป็นกะปิ กะปิเคยคั่วที่เขาเรียกเคยคั่วค่ะคือกะปิสวรรค์ อันสูตรนั้นก็อร่อยค่ะแล้วก็มาแปรรูปเป็นซอสล่าสุดคือซอสกะปิค่ะปรุงรสที่เอาไปผัด
ฮะ
คือทุกอย่างมันอยู่ในนั้นแล้วค่ะในกะปิแล้วแต่ไม่ใช่อยู่ในสูตรของซอสแล้วคือมีทั้งความเผ็ดความอะไรก็มีครบสูตรอะค่ะเอาแค่ไปผัดกับเนื้อสัตว์พวกกุ้งพวกหมูพวกไก่อะไรเงี้ยกับผักอะไรก็ทานได้เลย
ครับ ครับ
คือไม่ต้องปรุงอย่างอื่นแล้วเขาเรียกว่าซอสปรุงรส
ฮะฮะฮะ
กะปิค่ะ
ครับผม ก็เป็นงานดีๆกิจกรรมดีๆแล้วก็สนับสนุนชุมชน ก็
ค่ะ
เจริญรุ่งเรืองครับคุณบัญสุรีครับ
ขอบคุณมากมากค่ะค่ะขอบคุณมาก
ครับครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณวันสุรีสุวรรณรัตน์ ประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูป อาหารตำบลท่าเคย สนทนากันในประเด็น กะปิท่าเคย วิถีชีวิตชุมชนอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี